กระโปรงเฮ็ดให้อ้ายหลงฮักเจ้าตั้งแต่วันนั้น
โอ้ย เอา
หรือฟ้าลิขิตให้สองเฮานั้นได้เจอกัน
แม่นไผอีก
ให้สองเฮานั้น กัน
โอ้ย
ก็จากลา
โอ้ยเหียนอีหยังมันหันนี่
ครับ
ฮะ
เหียนอีหยังมันหันนี่
ฮะเออ
เสียงอีหยังมันหันนี่
อ๋อเสียงจูบ
โอ้
โอ้ยมื่อนี้กูจะพามึงไปปล้นตัว
เออคือแล้ว
พาไปปล้นทองเห็นทองแบบลานเปิดไม่เหลี่ยมภาพภาพ้ภาพภาพ
โอ ยบ่แม่นสิฮื้อหรอบ่
ฮะเออนี่ยังเกาะ
บ่แม่นสิฮื้อหรอบ่
มันก็สิคืออยู่นั่นแหละเนาะกูเห็นป้ายว่าลานชิงจังหีบทองรับรองอีกทองมีเป็นหีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ซื้อมันคือหุ่นหุ่นวะ
มึงเสียกูมึงเสียกู
หีบท้อง
เออ
โอ้แม่นบ่เนาะกูมา
มึงเสียกูกูเห็นมากับตา นำกูมาไหมนำกูมาได้
มาหยังวะ
ฮะ
มึงมาหยังวะ
กูบอกให้นำกูมา
โลเท ส เอา
ว่าผู้ใดเนี่ยไหม
เออ
ขออนุญาต